หน้ากันนิดนึงเดี๋ยวเขาจะตกใจ นี่จะเป็นแบบ Super Serum Skin Tint แต่แบบมีการผสมแบบรองพื้นนิดนึง SPF 40 มี Hya Acid ในการบำรุงผิว ไอล่ายี่ห้อนี้ต้องให้เวลานางเซ็ตตัวนิดนึงคอนซีลเลอร์นี่เพิ่งได้จากอเมริกา Fenty Beauty ก็อย่าถามว่าดีไหม ยังไม่รู้ <laughs> เอาแบบนิดหน่อยเนาะ คือกระฝ้าหายไปก็โอเคละเนาะมา คือการกินพวกวิตามินบำรุงหรือผงผักผลไม้ที่บอกว่าจาก Planto Monster น่ะ มันก็ต้องบำรุงอยู่แล้วจากภายในสู่ภายนอกใช่ไหม ซึ่งพี่มี่พูดเลยว่ารูขุมขนพี่มี่คือดีขึ้นมาก ถึงแม้ว่าแบบโอเคกระฝ้ามันยังอยู่แต่มันจางลง เพราะว่าพวก mixed berry ทั้งหลายในสารสกัดที่เราเลือกมา มันจะเป็นตัวช่วยที่แบบทำให้เม็ดสีอะจางลง อยากให้ไปลองดู มันมีในผงผักผลไม้ Monster Glow Shot นะคะ ก็จะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ รวม 23 ชนิด วิตามินซีสูง มันก็จะช่วยเรื่องผิวอะเนาะ เรื่องคอลลาเจน พวกสารต้านอนุมูลอิสระก็จะแบบดีกับเรามากๆ เพราะว่าทุกวันนี้เราออกไปข้างนอกเราเจอแบบ PM 2.5 ซึ่งมันรุนแรงมากทุกคน จะทำให้เป็นผดผื่นอะไรเงี้ย แข็งไม่แบบสุขภาพผิวไม่แข็งแรงอะ่ะ ฉันลงแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้ Chanel เบอร์ 20 เป็นคนที่ไม่ชอบให้มันขาวเกิน อันนี้ก็เป็น Charlotte นะคะ ก็ที่ฉันใช้สีแก้มเขาเนี่ยแทบจะสีเดียวชอบมาก ดิฉันก็จะดูเด็ก ส่วน shading ดิฉันก็จะใช้อันนี้นิดหน่อย ให้แก้มมันแบบตอบลง คือมีคิ้วนะ แต่แบบห่างหายไปไหนจ้า ซึ่งพี่มี่เป็นคนที่ชอบเขียนคิ้วค่อนข้างเข้ม หลายคนบอกว่าควรจะเขียนคิ้วให้อ่อนฉันรู้สึกว่าแบบมันไม่มีคิ้วอะค่ะทุกคน อันนี้ก็เพิ่งได้มาของ Tarte แล้วแต่สีที่เราจะใช้ นี่ก็จะเป็นสีแบบมุกมุกมันมีความทองทองน้ำตาล blend เข้าไป โอเค มีความวาวๆขึ้นมาหน่อย ให้นางดูแบบมีมิติ มีไหม มิติไหน ก็อยากจะทาแบบว่าพวกไฮไลท์ตรงปลายจมูกนิดหนึ่ง ถึงแม้ว่าจมูกอีฉันจะพุ่งอยู่แล้ว แต่ก็ยังอยากทำ เดี๋ยวเขาจะหาว่าจากที่ไม่ทำจมูกทำ โอเค Now what are we doing? นี่ขอเติมใต้ตานิดนึงนะคะ เพื่อแบบว่า บางอันสีมันอาจจะ หลุดออกมา ให้มันมีความ perfect จะลองทำ dolly eyes เขียน ฉันไม่ถนัดอะตรงเนี้ย คือเห็นไหมกับไม่ทา คือบางทีกูก็กลัวว่ากูทาไปแล้วแบบ เอ๊ะมันเหมือนคนโดนต่อยมาหรือเปล่าอย่างเงี้ย ฉันว่าพอได้อยู่ แล้วก็มาปัดมาสคาร่ากันค่ะทุกคน มาสคาร่านี่ก็เป็นอะไรที่แบบบอกค่ะทุกคนว่า หายากนะที่จะถูกใจมี่ เพราะว่ามี่เนี่ยเป็นคนที่ ตาไหลเว้ย คือไม่ชอบให้มันไหลอะแต่ชอบให้มันพุ่ง ล้างออกแบบยากไม่เป็นไร ขอให้ทั้งวันน่ะอยู่ไม่มีการ drop ไม่มีการตก อันนี้คือเป็นของน้องฉัดนะคะ ซึ่งก็ตอนนี้ก็ โอเคอยู่ แต่ถ้าร้องไห้อะ ไม่ได้ นึกออกไหม แต่นอกนั้นระหว่างวันอะเลิศ มี Fenty Beauty เพื่อมาอีกรอบ หรือใครมีมาสคาร่าที่แบบเจ๋งๆ waterproof นะ พี่มี่ต้องเป็น waterproof เพราะมันชอบไหล ล้างออกยากไม่เป็นไร ฉันมีตัวช่วยที่แบบว่าที่อเมริกาไม่มีขาย หรือมีก็ไม่รู้ แม่จะฝากซื้อตลอด แม่บอก oh my god amazing มาก ออกหมดจดทุกอย่าง L'Oreal ขวดสีฟ้าลองไปหากันดู พอจะพุ่งไหมคะ ลิปบาล์มที่ ต้องใช้นะคะก็จะเป็นเคยรีวิวไปแล้ว คือทา เหมือน everyday ที่สารสกัดจากธรรมชาติ เด็กใช้ได้ แล้วมันแบบ มันชุ่มชื้น มันกลิ่นหอม มีแบบพวกวิตามินอ ี เนี่ยร่องต่างๆที่เราเป็นอยู่นะคะ มันจะเข้าไปเติมเต็มขึ้นมา เพราะฉะนั้นทาไว้ก่อนก่อนที่เราจะทาลิปสติก หรือสำหรับคุณผู้ชายจะทาระหว่างวันอย่างเงี้ย ได้เลย เนี่ย ยังไม่ทาลิปอะไรเลย มัน glow วาวแบบ ช่วยเรื่องแบบ ใครที่แบบแตกเป็นขุย กินน้ำน้อย หรือไปเจออากาศแห้งๆนะคะ ทาไว้เลย last แบบ ก็คือการกรีดอายไลเนอร์ซึ่งอันนี้พี่มี่ใช้ของรู้สึกจะเป็นของ Super Mom มันเรื่องมากเรื่องกรีดตาอีกเช่นกัน จนแบบ มันไม่มีอะไรถูกใจจนแม่งอยากจะ ทำเองแม่งเลย สำหรับคนที่แบบเวลาเราไปปาร์ตี้ตอนกลางคืนอย่างเงี้ยแล้วเหงื่อออกหรืออะไรก็ว่าไป หรือแบบซาบซึ้งกับเพื่อนหรือร้องไห้เพราะว่าไปเจอเพื่อนแล้วอกหักอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็อยากจะทำมาสคาร่าที่แบบว่า ติดทนนาน แล้วทุกคนก็จะแบบว่ามันล้างยากพี่มี่ เดี๋ยวจะมาล้างให้ดู ทำดีไหม ฉันว่าทำดีนะ อย่างน้อยก็ทำให้ตัวกูเองอะ มือสั่นค่ะ Finish จริงๆละ เดี๋ยวต้องไม่ได้ผมนิดนึง แล้วก็ ฉันเพิ่งค้นพบอันเนี้ยก็หลาย ช่างแต่งหน้าก็ใช้ ก็คือกับเป็นการแบบล็อกหน้าไว้ ซึ่งถ้ามาอ่านทีหลังแล้วปรากฏว่าเป็น hair spray กา No setting spray waterproof ทำให้หน้าเราแบบ ไม่เยิ้มค่ะทุกคน